เที่ยวน้ำตกโกรกอีดก one day trip แบบไม่มีรถส่วนตัว เราเริ่มต้นการเดินทางที่สถานีรถไฟสุรินทร์ โดยเข้ามาซื้อตั๋วรถไฟเร็ว ราคาอยู่ที่ 105 บาท โดยทริปนี้เราเดินทางกัน2คนนะคะ กับเพื่อน เป็นทริปด่วนทริปเร่ง ที่ไม่ได้ plan อะไรกันเลย นัดกันอยู่ที่ 2-3 วันเท่านั้นเอง ต่างคนต่างอยากไปเหมือนกันนะคะ เราก็ได้มีโอกาสมาคุยกัน เราก็เลยตกลงกันว่าเราจะไปด้วยกันนะคะ ซึ่งตอนแรกเพื่อนเสนอให้ขับรถไปส่วนตัวนะคะ แต่เราอยากได้ feel นั่งรถไฟค่ะ รอบรถไฟของเราอยู่ที่ 22:56 น.นะคะ พอรถไฟมาถึงเราก็รีบขึ้นรถไฟเพื่อหาที่นั่งกันเลยค่ะ โดยเป็นทริปแรกของเราสองคนนะคะ ไม่รู้จะออกมาเป็นยังไง เราถึงสถานีชุมทางแก่งคอย เวลา 4:30 นะคะ ลงจากรถไฟเราก็เดินหาห้องน้ำกันเลยค่ะ เรามาแบบไม่ได้จองรถไว้นะคะ ซึ่งก็โชคดีมากที่มีรถชาวบ้านนะคะ คอยรับส่งนักท่องเที่ยวค่ะ
30 กว่านาที น้ำตกอีดกนะ
ค่ะ
โอเค มาแล้วมาแล้ว
นั่งรถมาประมาณ 35 กิโล หรือประมาณครึ่งชั่วโมงเราก็ถึงจุดเช็คอินเข้าอุทยานน้ำตกโกรกอีดกนะคะ โดยทริปนี้เรามากันหลายคนนะคะ ซึ่งจ่ายราคาเหมารถจะตกอยู่ที่คนละ 62 บาทค่ะ
นี้กำลังฮิตค่ะ
กำลังฮิต
สนมจ้ะ
และที่จุดเช็คอินก็จะมีของขายตอนเช้านะคะ มีข้าวเหนียวหมูปิ้ง ข้าวต้ม และแกงถุงค่ะ ทริปนี้เราไม่ได้จองผ่านเพจนะคะ เราเข้ามาแบบ walk in ค่ะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนนะคะที่มาเป็นกรุ๊ปแรกเหมือนเรา รับรองว่าทันแน่นอนค่ะ ไม่เต็ม
ท่านใดที่ลงทะเบียนแล้วนะครับ ทุกคนจะได้บัตรนะครับ เก็บไว้ดีๆนะครับอย่าทำหายนะครับ ถ้าลงทะเบียนแล้วไม่ได้บัตรให้ย้อนกลับมาที่จุดลง
ห้องน้ำบริการฟรีสำหรับนักท่องเที่ยว เราเริ่มออกเดินทางเวลาประมาณ 7 นาฬิกานะคะ พอมาถึงได้ไม่นาน พี่เจ้าหน้าที่ก็เรียกนักท่องเที่ยวนะคะ มารวมตัวกันที่ทางเข้าค่ะ
ถ้าทางแบบนี้ผมว่าเดินง่ายนะ
เราได้เจอเพื่อนใหม่ระหว่างทางนะคะ ชื่อน้องเคนค่ะ โดยน้องมาเที่ยวคนเดียวนะคะ ขับรถส่วนตัวมา นอกจากเป็นนักท่องเที่ยวแล้ว ก็ยังเป็นตากล้องให้เราด้วยค่ะ
ตอนนี้นะคะ เราก็อยู่ในป่าที่แท้เลยนะคะ วันหนึ่งฉันเดินเข้าป่านะคะ คุณป๊อปอยู่ด้านหลัง และน้องสาวสุดสวย ใครก็ไม่รู้ <laughs> เรามาเจอกันในป่านะคะ ตอนนี้ยังไม่ถึงน้ำตก ยังไม่ถึงชั้นที่1ด้วย แต่ก็เห็นน้ำตกนิดนึง ตรงนี้
สุรินทร์สุรินทร์สุรินทร์ ระวังหิน ออกจากสุรินทร์กี่โมงคะ 7 โมงค่ะ ฮะ เมื่อวาน 7 โมงอ๋อ 7 โมงเมื่อวาน ฉันกลัวงูอยู่บนหัวมากเลยตอนนี้
ทริปนี้ก็เป็นทริปฮีลใจนะคะ เป็นทริปเดินป่าครั้งแรกของเรากับเพื่อน อาจจะอัดคลิปออกมาได้ไม่สมบูรณ์แบบนะคะ แต่ก็จะเก็บภาพบรรยากาศมาให้เพื่อนๆได้ดูให้ได้มากที่สุดค่ะ
เหมือนจะยากแต่ก็ไม่ยาก เราว่าซ้าย เพราะว่ามันไม่มีอะไรเลย ขวา เป็นยังไงบ้างคะถึงชั้นที่1แล้ว ตอนนี้เป็นไงบ้างคะ ขาคือแบบ อันนี้เป็นเพื่อนใหม่นะคะ มาคนเดียวมาเที่ยวคนเดียวชื่อน้องอะไรเอ่ย น้องอะไรนะ น้องเคน ที่2แล้วค่ะ
สบายมากครับ
สบายมาก น้องบอกว่าสบายมากนะ แล้วเราก็ถึงชั้น4แล้วนะคะ ค่ะ ชั้น5แล้ว
ระยะทางในช่วงแรกของการเดินป่าก็อาจจะนานหน่อยนะคะ กว่าที่เราจะมาถึงชั้น1 พอเรามาถึงชั้น1 เราก็เจอชั้น2 ชั้น3 ชั้น4 มาเรื่อยๆค่ะ
ตอนนี้เราก็อยู่กันที่ ชั้น5อยู่กันที่ชั้น5แล้วนะคะ เป็นทางที่ยากมากๆ ชันมากๆ โอ้โห ชันมากๆ ก็ถือว่าเก็บประสบการณ์ ในการเดินป่าครั้งแรกนะคะ จับเชือกขึ้น เดินป่าครั้งแรก ที่ สระบุรีนะคะ ที่ น้ำตกกกอีดก ชั้น 5 ของเรา
พอเราถึงชั้น 5 แล้ว เราก็จะเริ่มหมดแรงกันแล้วนะคะ เรียกได้ว่าต้องหาที่นั่งพักดื่มน้ำก่อน เพื่อที่จะ ออมแรงนะคะ ไว้ที่จะเดินป่าต่อไปนะคะ เรากับพี่สาวคนสวยก็ได้นั่งคุยกันเรื่องของการเดินป่า พี่สาวคนสวยมาเดินป่ากับคุณแม่นะคะ ตอนนี้เราทั้ง3คนก็นั่งพักกันจนหายเหนื่อยแล้วนะคะ ก็ออกเดินทางต่อค่ะ
100 เมตรนะครับ ประมาณ400 เมตรครับ
เรากำลังจะถึงชั้น 7 แล้วนะคะ ยากมากๆด่านนี้ ชันมากนะคะ นั่นคือน้องเจ้าหน้าที่ ถือมาม่ามานะคะ เหลือกี่ร้อยเมตรคะน้อง
ประมาณ400 เมตร
ประมาณ 400 เมตร เฮ้ยจะถึงความจริงแล้ว นั่นคือเพื่อนฉัน <laughs> อยู่ข้างหลังนั่น อาบน้ำมาเหรอคะ
เปียกหมดแล้วค่ะ
เปียกเหงื่อนะคะ หนทางยังอีกยาวไกล
400 เมตร
อีก 400 เมตรนะคะ
400 เมตรเท่ากับ
อยู่ข้างหน้า เหงื่อท่วม
โอ้
และแล้วเราก็ถึงน้ำตกโกรกอีดกแล้วนะคะ
อยากจะบอกว่าทริปนี้เป็นทริปที่โหดมากๆเลยนะคะ แต่พอเรามาเจอน้ำตกวิวสวยๆ พอได้เอาขาแช่น้ำที่เย็นฉ่ำนะคะ มันทำให้เราหายเหนื่อยจริงๆค่ะ ตอนนี้นะคะ นักท่องเที่ยวก็ต่อคิวเตรียมจะถ่ายรูปกันนะคะ โดยมีพี่เจ้าหน้าที่คอย standby ถ่ายรูปให้ค่ะ สำหรับทริปนี้เราขอลาไปด้วยภาพบรรยากาศของเราคู่กับน้ำตกโกรกอีดกนะคะ หวังว่าเพื่อนๆจะชอบคลิปนี้นะคะ ไว้ปีหน้าเจอกันใหม่นะคะ สำหรับทริปฮีลใจน้ำตกโกรกอีดก จังหวัดสระบุรีค่ะ